ในคลิปนี้ผมได้โหลดแมปคริสต์มาสมา และผมไม่รู้ว่าแมปนี้เป็นยังไง ดังนั้น รอติดตามชมได้เลยทำกันเริ่มแล้วกันผมนะวันนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวตัวเริ่ม ละ เอาละผมก็ได้เริ่มเข้ามาในแมป นี้แล้วครับผมนะ เอาละขั้นต่อไปก็หาทางไป อู้ อุ้ยเป็น S ใช่ไหมวะ S เอาละทำการ เริ่มได้ นะ โว้ เดี๋ยวนะอะตรงนะ โหลดมาแล้วก็ไม่ดูด้วยดิ เอาละเดี๋ยวลองดูไม่น่ามีอะไร ไปปรับ กระตกด้วยผมนะเจ๊อะไรวะเนี่ยสโน อย่าบอกว่าใบไม้อ่ะขออนุญาตนะ เดี๋ยวถูกไม่ได้โอเคถูกไม่ได้แสดงว่าใบไม้เอาละ ดูซิว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่เดี๋ยวกับขออนุญาตนะเดี๋ยวขออนุญาตดูซิว่ามัน อ๋อไม่ใช่ติด resource pack แป๊บนึงนะ อันนี้มัน resource pack เนาะไปเช็คก่อน shader ยังอยู่ใช่ไหม shader เนี่ย ยังอยู่นี่หว่าอันเนี้ยผมอยากลองกันว่าเนื่องจากว่ามี shader หิมะดูซิว่ามันจะเหมาะไหม ดูซิว่าจะเหมาะไหม พูดตรงๆนะโคตรร้อนแบบนี้ F พอมา F1 เพื่อแบบ ไม่เอ้ยโคตรร้อนเลยโอ้โห เอาเป็นว่า work แต่ไม่เอาดีกว่า มาตรงนี้ จะเข้าไม่ได้ แต่เดี๋ยวขอเดินรอบๆก่อนละกันว่ามีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย โอเคก็เดี๋ยว สิ เข้าหน่อยเข้าหน่อยมา เดี๋ยวเจอ ปึ๊บ มาใช้วิธีเกี่ยว โอ้ ไปนะทำไมมัน อะไรเดี๋ยว I can อ่ะ บล็อก iron บล็อก iron เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ อันนี้บล็อกโก อยู่รอบๆเลย ตอนแรกก็แบบสงสัยมันตรงไหนวะอ๋อ อันใช่ไหม iron เปิดละ เอาละ เอาละเปิดละเดี๋ยว เข้าไปดูก่อน เดี๋ยวเรานั่น เอาละ ลุง ลุง ฟังไหม โอ้ ต้องแบบ ไม่หาของโอเคเดี๋ยวหาซื้อก่อน เอาได้เลย เอาตรงนี้เลยได้เลย หาไม่เจอโง่ๆเลย ซื้อมา หรือว่าเราซื้อยาลองนะ หืม โอ้ โอ้ เอาละ เออหายากจริงๆเลย เว้ยนี่ โอ้ ขอบคุณ เออ อะไรวะเนี่ย มืด แล้วก็สุดท้ายก็หาไม่เจอนะผมนะ ก็ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย